เรือดำน้ำเป็นหนึ่งในยุทโธปกรณ์ทางทะเลที่ทรงพลังที่สุดในโลก และในประวัติศาสตร์ของกองทัพเรือไทยก็มีเรือดำน้ำที่สำคัญอยู่ลำหนึ่งซึ่งคนไทยหลายคนอาจยังไม่รู้จัก นั่นก็คือเรือดำน้ำหลวงวิรุณหรือ HTMS Wirun ซึ่งเป็นหนึ่งในเรือดำน้ำชุดแรกของราชนาวีไทย ที่มีบทบาทสำคัญในยุคหลังสงครามโลกครั้งที่สอง HTMS Wirun เป็นเรือดำน้ำรุ่น Mitsubishi อาร์ โอ ห้าสิบ Class หรือเรียกอีกชื่อว่าเรือดำน้ำชั้นไคจูไทยที่ถูกสร้างขึ้นในประเทศญี่ปุ่น และส่งมอบให้กับกองทัพเรือไทยในปีพศศาลา สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า หลังสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองไม่นาน เรือดำน้ำลำนี้เป็นหนึ่งในสี่ลำที่ไทยได้รับจากญี่ปุ่นในช่วงเวลานั้น ซึ่งถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญของกองทัพเรือไทยในการเพิ่มขีดความสามารถด้านการรบใต้น้ำ ตัวเรือ HTMS Wirun มีขนาดความยาวประมาณ หกสิบ เมตรหน้ากว้างประมาณ หก เมตร สามารถบรรทุกลูกเรือได้ประมาณ สี่สิบ นายใช้เครื่องยนต์ดีเซลในการขับเคลื่อน และสามารถดำดิ่งได้ลึกในระดับที่เหมาะสมกับยุคสมัยของช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ เอส ความเร็วในการเคลื่อนที่ใต้น้ำอยู่ที่ประมาณ แปด นอต และความเร็วบนผิวน้ำอยู่ที่ราว สิบสี่ นอต ซึ่งถือว่าไม่เลวเลยสำหรับเทคโนโลยีในยุคนั้น ในด้านอาวุธประจำเรือ HTMS Wirun มีท่อยิงตอร์ปิโดหลายท่อที่ติดตั้งไว้ด้านหน้าและด้านหลังของตัวเรือ สามารถยิงตอร์ปิโดเพื่อทำลายเป้าหมายทางทะเลได้ นอกจากนี้ยังมีปืนกลต่อต้านอากาศยานติดตั้งไว้บนดาดฟ้าเรือในกรณีที่ต้องต่อสู้กับภัยคุกคามจากอากาศ ภารกิจหลักของเรือดำน้ำลำนี้ในช่วงที่ประจำการอยู่กับราชนาวีไทยก็คือการลาดตระเวน รักษาความปลอดภัยในน่านน้ำไทยรวมถึงฝึกฝนกำลังพลให้เชี่ยวชาญด้านการรบใต้น้ำ HTMS Wirun ถูกใช้เป็นเรือฝึกและเรือสำหรับภารกิจพิเศษในหลายโอกาส ถือเป็นทรัพยากรที่สำคัญในการเสริมสร้างศักยภาพของกองทัพเรือไทยในยุคนั้น แม้ว่า HTMS Wirun จะไม่เคยได้เข้าร่วมการรบจริงในสงครามใหญ่ แต่บทบาทในการฝึกและเป็นต้นแบบขององค์การพัฒนาเรือดำน้ำในไทยก็ถือว่ามีความสำคัญอย่างยิ่ง ลูกเรือที่ผ่านการฝึกจากเรือลำนี้จำนวนมากได้กลายเป็นกำลังหลักของหน่วยเรือดำน้ำไทยในยุคต่อมา ตลอดระยะเวลาการใช้งานเรือดำน้ำหลวงวิรุณได้รับการบำรุงรักษาและปรับปรุงอยู่เป็นระยะ แต่เนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณและเทคโนโลยีทำให้สุดท้ายแล้วเรือลำนี้ต้องปลดประจำการในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส หลังจากปฏิบัติหน้าที่มานานกว่าทศวรรษ เมื่อเรือดำน้ำหลวงวิรุณปลดประจำการลง มันไม่ได้ถูกทำลายหรือขายทอดตลาดเหมือนยุทโธปกรณ์อื่นๆ แต่ถูกเก็บรักษาไว้เป็นเรืออนุสรณ์และกลายเป็นสัญลักษณ์ขององค์การเริ่มต้นยุคเรือดำน้ำในประเทศไทย เรือถูกนำมาจอดแสดงไว้ที่โรงเรียนนายเรืออ บ้านฉางจอ ระยองซึ่งในปัจจุบันก็ยังคงเป็นจุดสนใจของผู้มาเยือนและนักเรียนทหารเรือ การที่เรือดำน้ำหลวงวิรุณถูกเก็บรักษาไว้นั้น แสดงให้เห็นถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ของเรือลำนี้ มันไม่ใช่เพียงแค่ยุทโธปกรณ์ธรรมดา แต่เป็นหลักฐานแห่งความมุ่งมั่นของกองทัพเรือไทยในการพัฒนาและยกระดับขีดความสามารถของตนเองให้เทียบเท่ากับนานาอารยประเทศในยุคนั้น หลายคนอาจไม่รู้ว่ากองทัพเรือไทยเป็นประเทศแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่มีเรือดำน้ำประจำการ และ HTMS Wirun ก็เป็นหนึ่งในเรือลำแรกๆที่นำเทคโนโลยีนี้เข้าสู่ภูมิภาค โดยมีผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ทั้งในด้านการป้องกันประเทศและการแสดงแสนยานุภาพทางทะเล ทุกวันนี้เมื่อเราได้ยินข่าวเกี่ยวกับโครงการจัดหาเรือดำน้ำใหม่ของราชนาวีไทย หรือข้อถกเถียงเกี่ยวกับงบประมาณที่ใช้ เราอาจลืมไปว่าความฝันในการมีขีดความสามารถด้านเรือดำน้ำของไทยนั้นไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้น แต่มีมาแล้วกว่า เจ็ดสิบ ปีเรือดำน้ำหลวงวิรุณคือตัวอย่างของความพยายามในอดีตที่ยังมีความหมายในปัจจุบัน การศึกษาประวัติของ HTMS Wirun ไม่เพียงแต่ทำให้เราเข้าใจเรื่องราวของเรือลำนี้ แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงทางยุทธศาสตร์ของประเทศ การเปลี่ยนผ่านจากยุคหนึ่งสู่อีกยุคหนึ่ง และบทบาทของเทคโนโลยีทางทหารที่มีต่อการกำหนดทิศทางของประเทศในเวทีโลก ในอนาคตหากไทยสามารถมีเรือดำน้ำใหม่ที่ทันสมัยประจำการได้จริง HTMS Wirun จะกลายเป็นเสมือนจุดเริ่มต้นที่คนไทยควรรู้จักและภาคภูมิใจ เพราะมันคือรากฐานแห่งการพัฒนา ที่ทำให้วันนี้เรายังสามารถพูดได้ว่า ประเทศไทยเคยมีเรือดำน้ำที่กล้าดำน้ำเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ และนี่ก็คือเรื่องราวของเรือดำน้ำหลวงวิรุณ เรือดำน้ำลำแรกแรกของไทยที่แม้จะปลดประจำการไปแล้ว แต่ยังคงมีคุณค่าอยู่ในใจของกองทัพเรือและคนไทยทุกคน